สวัสดีครับพี่น้อง FC สุภูทุกคนครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งผาแต้มเนาะครับเนาะ ผาแต้มอุ้ยอุ้ย <laughs> ไปจังได๋มาจังได๋โอ้ โอ้ยตกใจตกใจ <laughs> เนาะครับเนาะ <laughs> เอาไปแล้วครับไปแล้วจะเป็นจังไดเนาะนี่เนาะไปไวมาง่ายนี่เนาะ <laughs> สิพาไปเบิ่งผาแต้มครับ อำเภอโขงเจียมเนาะครับเนาะจังหวัดกะอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับ <laughs> โอ้โอ้เนาะครับเนาะ ครับนี่ก็คือบนหน้าผาเด้อครับเด้อ มีวิวสวยๆนี่คุณแม่ศิลปินเพิ่นไป ครับโอ้โห คุณแม่ศิลปินสงสัยขายลิโพครับ <laughs> ครับไปเบิ่งนะครับเนาะข้างล่างเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามีภาพเขียนว่าซั่น อยู่ในจุดที่หนึ่งนี่แหละครับ ลงไปก็หลายหลายร้อยเมตรเด้อครับเด้อ ข้างล่างนี่โอ้เป็นตาย้านเด้อครับเด้อ น่ากลัวคือกันล่ะครับ ไผบ่เคยไป ก็ลองเบิ่งไปเบิ่งครับ นะ <laughs> ที่ผมมานำเสนอนี่เป็นบางช่วงบางตอนนะครับเด้อ บ่ได้เอามาทั้งเบิด อันนี้อยู่ลึกเด้อครับ ตรงหน้าผานี่ แล้วก็ไต่หน้าผาไปเรื่อยๆนะครับเดินชมนะครับเนาะ เดินชมความเป็นธรรมชาติของ นี่แหละครับ ของโลกมนุษย์เรานี่แหละครับ นี่มาถึงจุดที่หนึ่งครับ ที่ว่ามีภาพวาดเนาะครับเนาะ ก็ถ้าบ่สังเกตอีหลีก็บ่เห็นนะครับจุดที่หนึ่งครับ ครับไปต่อครับ ไปจุดที่สอง นะครับเนาะ เป็นว่าจุดที่สองนี่ สิเห็นชัดกว่าหมู่ว่าซั่นก็ลองไปเบิ่งนะครับเนาะ ที่แรกว่าสิไปเบิ่งจุดเดียวน่ะมันบ่เห็นนะครับ บ่เห็นภาพวาดเนาะครับเนาะ ภาพวาดคนโบราณเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะหลายพันปีเนาะครับเนาะ นี่เริ่มเห็นแล้วครับ ถ้าบ่สังเกตก็สิบ่เห็นนะครับเด้อ นี่ครับสูงขนาดใดครับผมถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปทางบน สูงครับ แต่ละจุดเพิ่นก็สิเขียนบอกไว้ว่า ระวังหินร่วงว่าซั่นเพิ่นว่า นี่เริ่มเห็นแล้วครับนี่คือจุดที่2นะครับเด้อ ภาพวาดนี่สิเห็นชัดนะครับ จะเป็นภาพ คนภาพปลา ภาพ สัตว์ต่างๆล่ะครับ สิไปจุดที่3ต่อครับ จุดที่3นี่ ผมก็บ่เคยมาครับเนาะ อันนี้ยังอยู่จุดที่2นะครับเด้อ จุดที่3อาจสิชัดกว่านี้นะครับเนาะ ลองไปเบิ่ง ผมก็บ่เคยมานะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มสิไปบ่ไหวแล้วผม <laughs> มาไกลครับ นี่คือจุดที่3ครับ กลุ่มที่3เพิ่นว่า ภาพเขียนสีกลุ่มที่3นี่ครับชัด ชัดแต่ว่าภาพเล็กครับ ชัดแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังนะครับเนาะ ครับแต่ก็เห็นหน่อยที่สุดแล้วครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่เก็บรายละเอียดมา บ่ได้เบิดนะครับเนาะ เนื่องจากว่าเริ่มเมื่อยแล้วครับ บ่ได้มีแต่สีแดงนะครับสี ออกสีเขียวก็มีครับ แต่ต้องสังเกตดีๆครับ นี่ก็มีครับ แต่ผมถ่ายมาสิบ่ค่อยชัด เป็นซอกหินนะครับทางเดินเป็นซอกหินขึ้นไป มาถึงตรงนี้ผมก็มากับพระเนาะครับเนาะ คนเฮาเขาเพิ่นก็กลับเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ผมว่าสิกลับแล้วล่ะ พระอาจารย์มันบอกว่าบ่ให้กลับ เดินต่อ เดี๋ยวก็ขึ้นหน้าผาแล้วนี่ขึ้นมาแล้วครับนี่ แต่ผมเดินกลับนี่โอ้ยจักยามไหนสิฮอดนะครับ <laughs> ดีเพิ่นห้ามไว้เนาะครับเนาะ ขึ้นมาถึงหน้าผาแล้วเนาะครับเนาะ พระอาจารย์เพิ่นก็เซลฟี่จักหน่อย <laughs> เป็นหลักฐานว่าเคยมา <laughs> มันบ่แม่นผาแต้มเลยครับ มาโผล่ผาหมอน จากผาแต้มมาโผล่ผาหมอน <laughs> ออกขึ้นเทิงหน้าผาแล้วก็มีซอกหินขึ้นไปอีกนะครับ ยังมีสูงขึ้นไปอีกครับ ซอกหิน ซอกน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นทางเป็นบันได ก้อนหินแหละครับ เป็นบันได <laughs> อาจารย์มันก็เจอจุดสวยๆงามๆบ่ได้นะครับเนาะ <laughs> ต้องเซลฟี่ซะก่อน <laughs> นี่ครับ <laughs> เอาช่างภาพครับอาจารย์ <laughs> ก็เป็นโอกาสผมแหละครับ <laughs> ผมก็แอบถ่ายกัน บ่แอบนะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่นอยู่ <laughs> ยังไงครับ แดดอ่อนๆนะครับเนาะ <laughs> วิวสวยๆกับแม่น้ำโขง <laughs> นี่แหละครับ ฝั่งทางพุ้นก็คือประเทศลาวนะครับเนาะ <laughs> ครับ ครับ เห็นจุดสวยๆบ่ได้นะครับ เอาสักหน่อย <laughs> ครับ จริงแล้ว <laughs> ก็น่ากลัวนะครับเด้อ ลงไปอยู่ข้างล่าง <laughs> ดีพระอาจารย์เพิ่นห้ามไว้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ที่มาชมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ